PCOS กินแบบนี้ช่วยได้ ใครที่รักษาด้วยยาอย่างเดียวจะรู้สึกว่าพอหยุดยาแล้วอาการก็กำเริบขึ้นมาอีก มาลองกินอาหารเหล่านี้ให้เพิ่มขึ้นดู แล้วจะรู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ขึ้นค่ะ บรอกโคลีช่วยลดเอสโตรเจนส่วนเกินออกจากร่างกาย ลดอาการบวมน้ำ แล้วก็ปรับรอบเดือนให้สม่ำเสมอ สอง ปลาทะเลน้ำลึกหรือปลาแซลมอน เขาจะช่วยลดฮอร์โมนเพศชายส่วนเกิน หรือเทสโทสเตอโรน ตัวนั้นแหละที่ทำให้เรามีขนดกแล้วก็มีสิวขึ้นอะโวคาโดช่วยให้ร่างกายสร้างโปรเจสเตอโรนได้ดีขึ้น ช่วยลดอาการอารมณ์แปรปรวน Flaxseed มีฮอร์โมนเอสโตรเจนธรรมชาติ ไฟโตเอสโตรเจน ซึ่งช่วยให้เรา balance ฮอร์โมนเพศหญิงช่วยลดสิวแล้วก็ปรับรอบเดือนให้ดีขึ้นด้วย ชาเยบามาเต้ มีกรดคลอโรเจนิก ช่วยทำให้ร่างกายอยู่ในจุดที่สมดุลยิ่งทำให้เราอิ่มนาน ลดการกินจุกจิก ในชาเยบามาเต้ยังมีตีโอโบรมีน ที่ช่วยทำให้เรามีอารมณ์ผ่อนคลาย และซาโปนิน ซึ่งช่วยลดการอักเสบถึงระดับเซลล์ด้วยนะ คนที่เป็น PCOS ลองเพิ่มอาหาร ห้า อย่างนี้ดูนะคะ ฮอร์โมนเราจะสมดุลขึ้น แล้วกลับมาสดชื่นมีพลังอารมณ์ดีอีกครั้งค่ะ